ม้าออกแล้ว ขณะนี้ หยกนำล่าเป็นตัวนำ ที่โค้งป้ายเก้า คิดถึงจังเป็นตัวนำ ที่ป้ายแปด คิดถึงจังเป็นตัวนำคู่กับหยกนำลาบ ถัดไปเป็นพระพี่ให้ ยอดชายาและ ยอดธงชัย ที่ป้ายหกจะออกทางตรงคิดถึงจังเป็นตัวนำอยู่ หยกนำลาบเป็นตัวที่สองยอดธงชัยเริ่มแรงขึ้นมาแล้วที่ป้ายหกจะออกทางตรง คิดถึงจังเป็นตัวนำยอดธงชัยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ยอดธงชัยเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ยอดธงชัยเป็นตัวนำ ติดตามด้วยเชียวเลียวและคิดถึงจัง